ก่อนอื่นก็คือ การครบรอบงาน สามสิบ ปี มันก็ต้องมานั่งทบทวนตัวเองถึงผลงานที่ผ่านมา ก็คืออดีต วิเคราะห์ แล้วมาสู่ปัจจุบันก็คือสังเคราะห์ก็จะเดินไปข้างหน้า จึงเกิดคำที่ผลิตขึ้นมากับเพื่อนผมก็คือสุพรรณอยู่สุขตัวคือ รีบอร์นระบำ รีก็คือหมุนวน บอร์นก็คือเกิดก็คือการเกิดใหม่ อดีตปัจจุบันอนาคต คิดกระทั่งว่าไปตกผลึกว่าโอ้นอกจากทบทวนอดีตปัจจุบันและอนาคตมันก็คือ การเวียน วน หรือการเวียนว่ายตายเกิดในพระพุทธศาสนา ซึ่งคำของของพระก็เรียกว่าอิทัปปัจจยตา เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงเกิดนั่นประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองคืองานแคมป์ไฟดนตรีมาริโอน่าตั้งแต่ครั้งแรก แนวความคิดคือ การนำครอบครัวพ่อแม่ลูก ออกจากที่ทำงาน แล้วไปสู่ธรรมชาติ ซึ่งจัดกันทุกปีที่หุบกระพงอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ไปนอนกลางเต็นท์กันอะไรต่างๆแล้วมีกิจกรรมในกลางวันมีศิลปะมีสอนป่านนารายณ์ที่หุบกระพง โดยเฉพาะที่หุบกระพงก็คือโครงการแรกของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าเด็กก็จะได้รู้ประวัติที่มาที่ไปเป็นอย่างไร ไปกางเต็นท์กันกลางวันมีกิจกรรมให้เด็กมีวิ่งเปรี้ยวมีเตะฟุตบอลมีชักเขย่อมีอะไรต่างๆกันและสนุกสนานร่วมกันในครอบครัวพ่อแม่ลูกคนหนุ่มคนสาวเพื่อนฝูงกันกลางคืนก็เป็นภาคดนตรี พัฒนาการตรงนั้นมาจนถึงปัจจุบันนี้อย่างที่เห็นคือ มีสิ่งพิเศษแน่ๆเมื่อกี้นะครับก็คือมีตั้งแต่ การร้องโดยน้องสีน้ำน้องผู้กันใน พี พี My Dear นะครับเพลงสนุกและเพลงของการแรปนะครับน้องฉินน้องเป้ในวัยวุ่นแล้วเสียงของเพลงแสงจันทร์ที่ตอบโจทย์ใหม่ ของน้องปรางปรางทิพย์แชมป์เดอะวอยซ์ที่เราได้เห็นเลยแล้วคนหนุ่มรุ่นใหม่เลยนะครับเด็กศิลปะจากพ่อช่างแล้วจบจิตรกรรมไทยด้วยนะน้องไววิทย์นะครับแล้วก็อีกหลากหลายเลยที่จะเดินในในงานนี้ ที่จะมีขึ้นในงานสามสิบปีในวันที่เจ็ดธันวานี้นะครับก็ ฝากทางพี่เพื่อนน้องสื่อมวลชนในทุกๆท่านเลยนะครับ ต้องให้เด็กๆดีกว่าเชิญชวนนะน้อง พวกกันเชิญชวนหน่อยครับ สามสิบปี
ก็ขอให้
เชิญชวน
แฟนวงมาริฮวาน่าทุกคนมาดูงาน สามสิบ ปีเยอะๆนะครับ รับรองว่ามีเซอร์ไพรส์แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็สนุกสนุกหลายอย่างเลยนะครับ
เย้โอ้โห
มาดูกันเยอะๆนะครับมาเชียร์พวกเราด้วยนะคะ
โอ้โห นี่ น้องปางทิพย์ครับ
ก็ขอฝากทุกคนนะคะ ว่างานนี้สนุกแน่นอน แล้วก็แขกรับเชิญน่าตื่นเต้นทุกคนไปลุ้นเอาว่าเราจะเจออะไรกับงานนี้บ้าง แต่สิ่งที่เจอคือความสุขแน่นอนแล้วพบกันนะคะ
โอ้ครับน้องไววิทย์ครับ
ครับก็ดีใจและเป็นเกียรติครับก็เชิญชวนมา แสดงความยินดีกับอาจารย์อาจารย์ในมารีฮวนน่า
โอ้ขอบคุณมากกว่า
สำหรับ อายุสามสิบ
สามสิบปีนะครับเจอกันมีเซอร์ไพรส์แน่ๆอีกนะ
แน่ๆ
นะครับผม น้องน้องชินครับขอบคุณมากครับน้องชินน้องเป้ครับ มา
ครับผมก็ยินดีและเป็นเกียรตินะครับที่ได้ร่วมกับงานกับอาจารย์ไข่นะครับ ก็อย่าลืมงานคอนเสิร์ตมาริโฮน่านะครับเจ็ดธันวาครับ อย่าลืมนะครับ
มีอะไรใหม่ๆมากกว่านี้อีก
มีมีแน่นอนครับผม
นะครับอ้าวน้องชินครับ
ครับไม่รู้จะพูดอะไรเยอะแยะครับผม เจอกันวันที่เจ็ดธันวานะครับผม
อาจารย์ค่ะนอกจากน้องๆแล้วยังเจอศิลปินท่านอื่นในงานด้วยใช่ไหมคะเซอร์ไพรส์
ก็จะมีครับยังมีอีกเยอะเลยเช่นอย่างลมเพลลมพัดก็จะมีลูกศิษย์ของ อาจารย์สมประสงค์กุลกะพี่สงซันนี่มาเล่นดนตรีนะครับเยอะเลยแล้วก็จะมีน้องที่เก่งเรื่องของการ arrange ดนตรีซึ่งนี้กำลังเตรียมงานข้างหลังกันอยู่ ไปดูงานจริงๆสนุกแน่ครับ
อย่างตัวอาจารย์เองเตรียมมาประมาณกี่บทเพลงคะ
โอ้ทั้งคืนนะครับรับรองสนุกแน่ครับผลมาเต็มแล้วครับไม่ต้องห่วงครับ
อ่ะน้องน้องปลานิดนึงครับน้องปลามาเสริมนิดนึงตัวเองความรู้สึกเป็นไงบ้างครับต้องมาแบบพบกับศิลปินระดับตำนานขนาดนี้
สนุกแน่
ก็ตื่นเต้นค่ะมารีวันน่าชอบมีเนื้อเพลงเยอะต้องจำให้เก่งค่ะ
งานงานจัดขึ้นที่ไหนวันไหนขออีกทีค่ะ
จัดกันที่หาดเสาเอียง นะครับอำเภอที่เพชรบุรีนะครับก็เรียนเชิญทุกคนมีการเต้นได้ด้วยเหมือนเดิมคือกลิ่นอายของแคมป์ไฟดนตรีมาริโอน่ายังคงอยู่ นะครับเพียงแต่ว่าเราขยับจากที่เป็นภูเขาอย่างที่เราไปที่หุบกระพงทุกครั้งก็ขยับมาแต่ก็ยังอยู่ในเพชรบุรีและอยู่ในชายหาดได้มีกลิ่นอายต่างๆสนุกแน่นอนครับเรียนเชิญทุกท่านครับ